ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันนี้แล้วครับผู้จัดการเล็กและนักกมลการยาง
ครับผม
วันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับคุณปื๊ดมังกรวิทย์นะครับ
อ๋อ เป็นลูก
เป็น
เป็นลูกค้าผมด้วยอ่ะ
อ่าเป็น เอฟ ซี ของน้า
ครับผม
เอฟ ซี ของผมนะครับอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ ครับผม
บอกเลยว่าเอารถมาแต่ง
ครับ
แล้วจะต้องให้นักกมล
ครับผม
และผู้จัดการเล็กเนี่ยรีวิวเท่านั้น
ครับผม เห็นว่าพรุ่งนี้จะเอา
อ่า
Fortuner สีแดงเหมือนกันครับ ก็จะเอามาใส่เบรกต่อ
ครับผม
อ่ะลำนี้ก็ก็บอกว่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะเติม แต่วันนี้เอาเอาทรงแบบนี้ก่อนแต่ว่า
ส่งแบบนี้ก่อน
ลำนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวท็อปอ่าโช้คหลังตัวท็อปนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาเจาะกันอีกทีนะฮะว่าท็อปยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม
ลำนี้ก็หนีไปไม่ได้ครับ Fortuner เขาก็ใส่เป็นตัวของผมไปทรง A ครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมครับก็
ครับผม ครับผม อ่า MU-X ก็ใส่เป็นทรง A เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เป็นฝากระโปรงที่ได้มาตรฐานครับนี่เลยครับก็หลังดูแลหลังการขายรับประกันหนึ่งปี
นะครับ ครับผม ฉ่ำเลยสีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ
เงาเงาช่ำๆอ่านี่ครับ
ตัดกันดีนะนะนะเพราะว่ารถสีแดง
โอ้โห โอ้โห
นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ขับสองสีแดงตัวท็อปเลยนะครับ
อ่าตัวนี้ใช่ไหม
ตัวท็อปเลยนะครับ
โอ้โห มันทำไมมันฮิตกันอย่างนี้สีแดง
ตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย
อ๋อครับ นี่ไงครับ
ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
คือจริงๆแล้วครับอ่าสองพันยี่สิบสาม ครับ สีแดง
นี่
จริงๆแล้วรถรถผมเองมันจะเป็นเงา
เป็นเงา
อ่า ตัวนี้จะเป็นลมดำ
ลมดำครับลมดำ
อ่า ลมดำมาเนี่ยครับ ชิ้นนี้ครับ ผมว่ามันดูเด่นนี่นะ ผมว่าผมจะเบิกมาใส่รถ
ครับผม
MU-X ผมอยู่เหมือนกันอ่า
อ่า
ครับ จะได้เป็นสองพันยี่สิบสาม
ได้เลย
ของเขาบ้าง
ครับผมแล้วลูกค้าเนี่ยคุณปื๊ดเนี่ยมังกรวิทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้นะทำอะไรต่อครับเนี่ย
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวนี้อ่ะ
โอ้โหแต่งเยอะเหมือนกันคันนี้
เดี๋ยวนี้มา เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยดีกว่าครับ
ครับผม
ก็ยังเป็นแนวซิ่งอยู่ครับอันนี้นะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ที อี สามเจ็ด นะฮะ Pro Max หยอดแดงอ่า
ครับผม ครับผม
ควบยาง เอ ดี ศูนย์แปด ครับ
เอ ดี ศูนย์แปด โยโกฮาม่าญี่ปุ่นเลยนะ
อ่ะโยโกฮาม่าญี่ปุ่นครับ เพราะลูกค้าชอบตัวนี้ครับ
อ่า
ก็ทีนี้โช้คหน้าตัวทั้งหน้าก็คือใส่เป็นตัวอ่าชุดชุดโช้ค Profender
ครับผมชุดโช้ค Profender
เหมือนเดิมครับ อ่า พร้อมกันโคลงมั้งเนี่ยใส่กันโคลงด้วยมั้ง
อ่าใส่กันโคลงด้วยครับ
อ่าครับผมนี่เลยครับ ก็กันโคลงปรับองศาครับ คือกันโคลงตัวนี้ถ้าใส่ได้มันจะดี
ครับผม
อ่าครับผมเนี่ยโช้คหน้าก็ปรับได้สิบหกระดับครับผู้จัดการ
ครับผม
อ่า ปรับได้สิบหกระดับ ส่วนตัวในเรื่องของดุมล้อก็ลูกค้าชอบ
อ่า
iron bar
iron bar สวยงามมากเลยนะนะ
อ่าอ่าครับผม iron bar
สวยงามมากเลยครับ
แล้วก็คิ้วล้อ
ครับผม
ดำด้าน
ดำด้าน
ครับผมนี่เลย
ก็คือ ฝาสีดำ
อ่าฝาสีดำ
รถสีแดงคิ้วล้อสีดำด้านโอ้โหสวยงาม
อ่าครับผมมา ตัวนี้พิเศษยังไงครับ ตัวนี้
ครับผม
อ่าลูกค้าเลือกเป็นตัวเดียวกับผมครับซึ่งเป็นตัวโช้คหลังนะฮะโช้คหลังตัวนี้น่าจะเป็นตัว
ครับ อ่า
สองจุดศูนย์ ครับ
ตัวท็อปเลยไหมนะฮะ
ไอ้สองไอ้สองจุดห้าสองตัวตัวท็อปตัวท็อปสุดเลยครับ
ตัวท็อปเลยป่ะครับ อืม
ตัวนี้อ่าลูกเล่นมันก็จะดีกว่าครับ มันมีปรับทั้งอ่าทั้งตัวโช้คด้วยทั้งสายกระบอกกระบอกกระบอกด้วยครับ
อ๋อ ปรับได้สองอย่างเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาผมมาทำเนี่ยก็จะเป็นข้างหน้า
ใช่ใช่ครับ
Queen Series ข้างหลัง
อ่า
Piggyback
ใช่ใช่
ข้างหน้าปรับ สิบหก ข้างหลังปรับ แปด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีสปริงโหลดแต่นี่คือพิเศษกว่านั้นอีก
ใช่ พิเศษกว่านั้นครับ
อ่า
ก็ราคาก็จะแตกต่างกับตัวที่เราใส่ไปครับแต่ลูกค้างบถึงก็จัดแบบนี้เลย
ครับผม ครับผม
อ่าครับผมก็จะเห็นว่า ทรงก็เหมือนเดิมนะครับคือจริงๆแล้ว
ครับ
Profender นะครับมันมีลูกเล่นเยอะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วที่เราเล่นๆไปจริงๆแล้วผมว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ก็จบแล้วครับ
ครับผม
อ่าเอาอยู่ของลูกของผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอด
เหรอ
สุดยอดของผมเนี่ยคือตัวหน้า Queen Series ข้างหลัง
อ่า
Piggyback
ครับ
ไม่ได้ท็อปถึงขนาดนี้แต่แค่นั้นก็เอาอยู่แล้วแค่นั้นก็เอาอยู่นะครับ
อ่า อ๋อนี่เลยครับ อ่านี่เลยครับก็ผู้จัดการเล็กการันตีครับนี่เลย
ครับยังไม่จบนะ
ครับ
ข้างในรู้สึกว่าจะมีวัดบูทด้วย
อ้าวใส่วัดบูอีกหนึ่งตัวโอ้โหนี่เลย
มีคันเร่งไฟฟ้าด้วย อ่า
ก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู ครับนี่เลยครับปรับได้สิบสี่ระดับนะครับแล้วก็วัดบูทแท้หนึ่งตัว
ครับ ครับ ครับผม
อ่านี่เลยโอ้โหนี่พี่ภายในมันนะครับผมบอกได้เลยว่าภายในเนี่ย
ครับ ครับ
แหมผมอยากจะเอารถผมไปทำแบบนี้เหลือเกินครับ
อ่า ก็คือว่าเบาะหนังเนี่ยมันเป็นเบาะหนังโคแม็กเหมือนเหมือนรุ่นเดียวกับของน้าเลยแต่ว่าคนละสี
คนละสี
อันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มนะ
อ่า อ่าครับผมผมว่าถ้าเป็นสีนี้ดูโอเคกว่า
อ่า ครับผมก็
สีของเดิมมาดูจี๊ดไปนิดนึง
แต่ว่าก็ก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่าอันนี้ก็คือมาอีกสไตล์หนึ่ง
อ่า อ่าอีกสไตล์หนึ่งครับ
มันสไตล์หนึ่งครับ
อ่าครับผมก็จบรอครับนี่เลยสเต็ปหน้า
ครับ
หนึ่งจุดห้า
ครับ
หลังสอง
ครับผม
คิ้วแบบครบๆแบบนี้เลย
ครบครบเลย
ครับผม ก็จริงๆแล้วนะอ่า สีสีแดงนี่มันรอกันนานเหลือเกิน
สีแดงรอนาน
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ทยอยออกมาสำหรับ
ตอน
Isuzu สยามซิตี้
ครับผม
แล้วนะลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดสนใจเนี่ยไอ้ที่เราพูดกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับผมครับผม
ถ้าอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้เลยนะ
เอ้าแล้วแบบนี้เหรอ
แต่จริงๆลูกค้ารายเนี่ยไม่ได้ดาวเท่านี้หรอก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยถามมากันเยอะเหลือเกินว่า
อ่า
โอ้โหดาวก็ก้อนหนึ่งแต่งรถก็ก้อนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เงินแค่ก้อนเดียว
ครับ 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 อ่า
แบบนี้นะ
กำตังมาเท่าไหร่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
โอ้โหนี่ถามจริง
ก็ราคาตัวรถเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันแล้ว
ครับผม
ของแต่งเนี่ยนะประมาณแสนสามแสนสี่แล้ว
ครับ
ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่านี้นะ
ครับ
ได้แบบนี้เลยแต่ใช้เงินออกรถทั้งหมด
อ่า
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ผ่อนแค่ สองหมื่น นิดๆแบบนี้เลย
แบบนี้เลย อ่าผมว่าคุ้มครับเพราะว่าชุดช่วงล่างนี่ก็คือตัวดีเลยครับ
ครับผมตัวนี้ชุดช่วงแรกก็ห้าหมื่นกว่าแล้ว
แล้ว อ่าใช่มีฝากระโปรงนะ
ครับผม
มีล้อล้อก็ตัวดีเลยครับตัวดีสุดเลยครับแล้วก็ยางก็เป็นยางญี่ปุ่นเลยครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
โอ้โหนี่โปรโมชั่น
มีคิ้วล้อนะมีคิ้วล้อมีวัดบูท
มี อ่า มีวัดบูธ
แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้า
อ่าคันเร่งไฟฟ้า
อ่าครับผม
อ่าโอ้โหใจถึงจริงเลยผู้จัดการ
ใจถึงครับผมก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถจับต้องได้ในรถตัวท็อป
ครับ ครับผม
แล้วก็ของแถมเอ้ยโทษทีนะของแต่งดีๆ
ครับ
แบบนี้ก็คือได้ไปหมดเลยในเงินดาวน์
อ่า
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
อ่ะครับผมก็นี่ครับก็ผู้จัดการเล็กก็จะมาทำอยู่ที่น้านะครับสายมิวสาย
ครับผม
MU-X นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัว Active ตัวเริ่มต้นนะฮะ
ครับผม
แต่งแบบเต็มๆแพนด้าก็มีดาวหัวนั้นจองลูกค้าจองมาห้าคัน
ครับผม ห้าคันก็คือล่าสุดเนี่ยอ่าผมไปคาราวานสระบุรีมาแต่ผมไม่ได้อยู่แต่ลูกค้าเข้ามาวันเสาร์
ครับ ครับ ครับ
ไอ้คันนั้นจิ้มอีกแล้ว
ลา
ออกอีกแล้ว
ลา
คันนั้นน่ะคือเป็นคันนั้นเป็นตัวแบบเหมือนเป็นโมเดลเลย
อา
ไอ้ตัวหมีแพนด้า
ครับ
ลูกค้าบอกว่าเอาแค่นั้นแล้วเพิ่มแรปหลังคาดำอีก
โอ้โหนี่เลยครับ
ครบเซตเลย
โอ้โหนี่เลยครับ
ครบเซตเลย
ครับผมพบกับโปรโมชั่นดีๆนะครับจากอีซู
ครับ
สยามซิตี้ผู้จัดการเล็กทุกสาขานะครับ
ครับผม ครับ
อ่าใกล้ที่ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้น
ครับผม
เหมือนกันหมดเครือเดียวกัน
เครือเดียวกันครับ
อ่าอ่าครับหรือว่าจะออกรถดาวน์รถเอาไปแต่งเองก็ได้หรือว่าจะจัดโปรพร้อมแต่ง
เรา ครับผม ได้หมดเลย
อ่าได้ครับก็ก็ก็ฝากไปด้วยนะครับของจริงอยู่นี่ครับ
ได้หมดเลยครับ ครับ ของจริงครับของจริงครับก็คืออ่าอย่างที่บอกนะครับว่าลูกค้าที่สนใจทักมาที่
อ่า
Facebook อีซูซุสยามซิตี้ทุกสาขา
ครับ
เราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำคอยให้โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นแต่งซิ่งแต่งลุย
ครับ
เราทำได้หมดเลย
อ่าครับผม
นะครับก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นแล้วก็มาที่
อ่าครับผม
สำนักแต่งที่มีชื่อเสียงอย่างนักกมลการยางนะครับ
ครับผมอ่าครับผมท้ายนี้ขอบคุณผู้จัดการเล็กด้วยนะครับ
อ่า ขอบคุณนักกมลครับ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับ
ครับผม ครับผม
รับรองว่าจบแน่นอนครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันว่าผู้จัดการเล็กจะเอาคันไหนมา
ได้ครับขอบคุณมากครับคุณปื๊ดมังกรวิทย์ครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผม